นะแต่เดี๋ยวถามเนี่ยถ้าเดี๋ยวตอนนี้มันมีข่าวลือออกมาหลายว่า หมายจับออกมาที่ป้าแต๋น คดีคดี
ป้ามีหากันแล้วเนาะ
อะไรนะ เขาบอกว่าป้าแต๋นทำอะไรเกี่ยวกับศพนะ
ฮะ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออ
เออน้าแต่นี่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แต่ว่า แต่ข่าวโซเชียลมันออกแต่แต่ยังไม่มีหมายมาจริง ๆ นะนะแต่ในความคิดนะแต่ว่ายังไง
ฮะ ก็ให้
มี
ก็ให้มันมีเอกสารมาก่อน
อ๋อ
เออ ให้มันมีเอกสารมาซะก่อน ให้เจ้าหน้าที่ออกมาเว้า อันนี้เป็นมีแต่ว่าเขาว่าเขาว่า
อ๋อ โอ้
สู้เป็นตำรวจติฮะสู้เป็นตำรวจติสู้เป็นสายสืบที่ทุกหูคักหูดีแท้
ยากเลยว่ะ ที่ว่าเราขายของยากขาย
เออใส่เอกสาร นักข่าวก็ออกไปเบิ้ลละขนาดขี่เราตีกันเขาจะไปเฮ็ดข่าวเออเขาออกเขาเขาจะออกออกไปใส่เอกสารคอยว่าเนี่ย เอกสารอยู่ใส่ทายมากกว่าน่ะ
แต่ว่า แต่ว่านาแตมีเพจเพจหนึ่งเขาบอกว่าต้องตอบคำถามเราให้ได้ว่าเส้นผมของเขาไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร
เว้ย
เขาเขาแบบนี้นะ ออกจากสโมสรตำรวจด้วยนะนี่
สิตอบคำถามนะมันเป็นตำรวจ
นี่
เออ
ให้เบิ่งได้บ่วะ
เคยได้ยินบ่เคยได้ยินบ่เขาว่า ไม่พูดไม่พูดค่ะ จะให้คำที่ชั้นศาลแม่นบ่
เออ
ทุกคนก็จะพูดอย่างนั้น เออ
เราทาแป้งเลยโอ้โหรอดเหรอ
จริงบ่จริงก็บ่รู้ เออจริงบ่จริงก็บ่ฮู้
เบิ่งเบิ่งละ
โชว์ได้ไหม
เขาก็เขาลงอย่างนี้น่าจะได้แล้วมั้งเขาก็ลง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาก็ลงเผยแพร่อยู่บ่
มันเป็นเพจ
ฟังหูไว้หู
เดี๋ยวเออไม่ต้องลงหรอก
บ่แม่นฟังหูซ้ายออกหูขวา
อืม
ฟังหูออกขี้ตะแลก็บ่แม่น
อืม
อ่ามีมากก็มีติล่ะ
แสดงว่า
มีมากก็มีไป
แสดงว่าความคิดน้าแต่คือต้องรอให้เห็นกับตาก่อนว่ามีหมายมาจริง
อ้าว
ๆ
แต่มีหมายออกมาก็มี การตั้งข้อหาสิตั้งออกมาก็คือตั้งออกมาแล้วถิ่มลงน้ำตั้งออกมาแบบลอยๆเข้าใจบ่มันเข้าใจบ่บ่แม่นลอยกระทง ตั้งออกมาแบบลอยๆมึงต้องมีหลักฐานบ่แม่นตั้งออกมาแล้วโยนถิ่มลงน้ำไม่ได้ มึงสิตั้งข้อหาแบบลอยๆบ่แม่นก็ต้องมีหลักฐานมีพยาน มีข้อมูลเยอะแยะมากมายสัมมปีที่จะตั้งข้อหาได้บ่แม่นอยู่ซื่อกับมาตั้งข้อ <laughs> เอ
ไม่กันนะเต็มเต็ม
อ ซูมเอาก็ได้ <laughs> ก็จะบอกแป้งนึง
ขายาว
เออ แม่นบ่
เฮ้ยมาน้อย
จะตั้งก็หาก็ตั้งได้ เออตั้งไปก็บ่ได้ว่า เออบ่ได้ว่า อยากตั้งก็ตั้ง เออ คันขี้ข้านตั้งก็นอนลง แม่นบ่ เออ
แมน
คันขี้ข้านนอนลงก็มีบ
อ๋อ
อ่า
แต่ถ้ามันออกมาจริงๆล่ะ
ฮะ ถ้ามันออกมาจริงๆถ้ามันออกมาจริงๆเราเองก็ต้องอยากรู้สิจ๊ะ ใครก็อยากรู้ ว่าข้อหานี้ตั้งออกมาแล้ว เขามีหลักฐานพยานอะไรบ้าง
อืม
เออ นั่นแหละ เพราะว่าอย่างสมมติว่าตั้งสมมติว่าอยู่ดีๆมาตั้งข้อหาน้าแต่เนี่ย อ่า
สมมุติอีกแล้ว
น้าแต่สมมติว่าน้าแต่อ่าพาใครสักคนหนึ่งหลบหนีนี่
ไปที่เถียงเถียงนาน้อยมา
เออขอยก็เขอย เออมาที่เถียงนาน้อย อ่า โดนเมียคนที่สามที่สี่ไล่มาอยู่ติดติด
อืม
อืม
น้าแต่ โดดเถียงนารอดไปอย่างหวุดหวิดเพราะเหตุอะไรตั้งข้อหามา เบิ่นแล้ว
เมียคนที่หนึ่งช่วยแบบนี้บ่
<laughs> อ่า
เมียคนที่หนึ่งช่วยทันที
อ่า มันก็ต้องมีมันต้องมีหลักฐาน อ่าเขาตั้งข้อหามาก็ต้องมีหลักฐานไม่ใช่ ออก ออกข้อหามาตั้งข้อหามาเพื่อกลั่นแกล้งกันนะจ๊ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวจะมาถามถามป้าแต๋น
อ่า
เดี๋ยวกูโทษเราไปไทยมาน้อย
ก่อน
ใช่ล่ะ
เอาไปไปทายไปทาย
เป็นวิว
โอ้ย
อ่า
ยายสมควร เราก็อยู่กับยายสมควรด้วยนะคะ
เอา ที่แรกก็จะไลฟ์สดขายของซุ่มมาอยากซื้อกับแล้วแต่ ข่อยสิขายของของข่อย
มาหน่อยล่ะ แล้วพาพามาหน่อยแล้วลงอันไปเบิ่งให้หน้า
มาหน่อยข่อยตกทุ่งหน้าบ่เลยพ่อ
ไอ้โต๊ะไอ้โต๊ะ
เอา
อันนี้มามาดูยายส้มควรทำอะไรนะคะตอนนี้ ทำไมไหม ฮะ ยายจ่ายให้หน้าบอก
อ่า
ฮะ
ผู้ใดวะนี่วะ มหาสลอเสดงอยู่แถวนี้วะ
มาเลยจ่ายให้หน้า โอ้ยมีคนพ่วนหัวอยู่บ้านเลย
ไอ้ยัง
มาน้อยแล่นกายให้หน้ายายสมควรหัว
มากาแฟเล่นไก่ให้หน้าลงให้หน้าปุ๊บเลยเลย
<laughs>
เล่นเลยกันแค่หน้า โอ้
อ้าว
ยเนาะ หมาผู้ใดว่าจังสี่กับมีเล่นไก่กันแค่หน้า
โอ้ยหมาข่อยมันเริ่มใส่เกียร์เริ่มใส่เกียร์หมา
มันเล่นทางตรงเลยมันโค้ง
ลืมใส่เบรก
ลืมเบรกลืมเบรกลืมเบรกมันลืมเบรกมันลืมเบรก
เลย เบรกไปอยู่
เออมันลืมเบรกมันลืมเบรก มันก็เลยมันก็เลยเบรกบ่อยู่
อืม
เออ
เนี่ย ความสุขยายสมควร
ใครจะว่าใครจะตั้งก็หามาก็ตั้งไปนะครับ เอาจริงๆใครจะตั้งก็หามาก็ตั้งไป เอออยากตั้งก็ตั้งไปถ้าเขามีหลักฐานข้อมูลก็ว่ากันไปหลักฐานข้อมูลตามพยานนะครับแต่พยานหลักฐานถ้ามัน ถ้ามันอ่อนเออ ถ้ามันอ่อน ก็ต้องว่าไปตามนั้นเออ คนเรานะครับเขาแจ้งข้อหามาก็แจ้ง
ที่เลยพี่แดงก็ได้บริสุทธิ์
แจ้งข้อหามามันก็ต้องมีเหตุและผลเออแจ้งข้อมาแจ้งข้อหามา
อืม
เออแต่ถ้าข้อหาถ้าแจ้งมาลอยๆมันคือการปักปำกันเด้อ
กาแฟ
ความน่ารักของหมาน้อยแล้วก็
นะครับ
ป้าแตนกับยายนะคะ
คิด แลนหัวคิดแล้วอือ
ป้าแตนกับยาย
หยอกกัน
นี่
นี่คือบ้านสาวบ้านขาวนี่
ป้าก็มาอยู่กับยายสมควรนะคะ
บรรยากาศดีมากวันนี้
ป้าก็มาอยู่กับยายสมควร ป้า ป้าเดี๋ยวถ้าไอให้กำลังพูดให้กำลังใจ
ฮะ
เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี เป็นห่วง
อ๋อเรื่องที่มันเนี่ยเหรอ
ใช่ เขาอยากให้ป้าพูดให้กำลังใจเขาหน่อย
เอาถือให้หน่อยถ้างั้นน่ะ
ทำไมของเจ้ามัน
ฮะ
มันหงายโพดอ่าเออ
นายพูดบอก
เวลาค่อยถือมันยาก เออ อะ
อ๋อเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะ จริงๆป้าก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างเนาะจริงป้าก็ไม่ค่อยได้ดูอะไรมากนะคะก็ เดี๋ยวต้องรอดู อีกทีอีกวันมันคงต้องมีใบมีอะไรมาแหละนะคะแล้วแม่ก็ อาจจะมีคนแจ้งเรามานะคะก็จะมีน่าจะมีเจ้าที่นำหมายนำอะไรมาถ้ามีหมายก็เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกทีนึงก็แล้วกัน ว่าจะเป็นยังไง ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เป็นห่วงป้านะคะตอนนี้ป้าอยู่เถียงนาตาชาญกับแม่นะคะ ก็เดี๋ยวเรารอฟังข่าวอีกทีนึง น่าจะเป็นตอนเย็นไหมก็พรุ่งนี้เนาะ ก็มันมีอะไรมา
เราต้องรอฟังข่าวจากจากทนาย
อืมทนายก็คงจะแจ้งเรามาเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรา เราดูไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าป้าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้ามันมีอะไรมาอย่างนั้นก็ ต้องเขาเรียกว่า ก็สู้ไปตามกระบวนการที่มันเกิดขึ้นนะเนาะเราก็ แล้วจะทำยังไงเราแค่ชาวบ้าน เราแค่ชาวบ้านที่ ไม่รู้สิว่ามันจะมีข้อหาอะไรมาบ้างแต่เขาก็คงจะหาหลักฐานหรือมาหาอะไรมา มาเปรียบเทียบเขาก็คงจะไม่เอามาเฉยๆหรอกเนาะ แต่เราก็ต้องดูหลักฐานเจ้าหน้าที่แหละว่าเขามีอะไรพอที่จะแจ้งข้อหาเราไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็จะมีใบไม่มีใบอะไรมาให้ป้าเซ็นนะแต่ก็
คือช่วงนี้คือยังเป็นข่าวลือเนาะ
ยังเป็นข่าวอยู่นะคะก็อยากให้ทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ คือถ้ามีข่าวนิดนึงทุกคนก็จะเป็นห่วงแหละ แต่ว่าป้าก็ว่าเดี๋ยวรอให้มันมีใบมีอะไรมาจริงจังค่อยว่ากันนะคะ ป้าก็พร้อมจะสู้ทุกอย่างกับลุงอยู่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน อยากให้ทุกคน ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆแล้วก็ ตั้งสติให้เยอะๆนะคะ ถึงแม้อะไรมันจะเกิดขึ้นมา เดี๋ยวมันก็คงจะแสดงให้รู้เองล่ะค่ะว่ามันเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเพราะอะไร เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร ป้าว่าทุกอย่างมันคงจะทำให้ทุกคนเห็นไปเรื่อยๆนะคะ ป้าก็ แค่ชาวบ้าน คนหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอบคุณป้าแต๋นแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่
นะ
ให้ความเป็นห่วงป้าแต๋น ถาม ถามไถ่เข้ามานะคะ
เขาเรียกถามสารทุกข์สุขดิบ
ค่ะ เป็นห่วงนะคะ ด้วยความเป็นห่วงป้าแต๋นลุงพลนะคะ แล้วก็เป็นห่วงครอบครัว ตาตาชาญยายสมควรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ